เกรน จอห์นสันอดีตแบ็คขวาทีมเชลซีออกโรงเตือนต้นสังกัดเก่าว่าห้ามปล่อยอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ย้ายออกไปจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้แบบไม่มีค่าตัวเด็ดขาด และควรต่อสัญญาใหม่ให้สำเร็จโดยด่วนก่อนที่มันจะสายเกินไป สมมุติถ้าเชลซีปล่อยให้นักเตะระดับรูดิเกอร์ย้ายออกไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาจะถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่เลยทีเดียว รูดิเกอร์แสดงให้คอลูกหนังทั้งโลกเห็นแล้วว่าเขายกระดับคุณภาพสูงขึ้นได้มากแค่ไหนในยุคของโทมัส ทูเคิล และแนวทางการเล่นของเขา ยังเหมาะสมลงตัวกับเชลซีมากจนน่าเหลือเชื่อ ถ้าคุณเป็นเจ้าของสโมสรจะยอมให้นักเตะแบบนี้ย้ายออกไปฟรีๆจริงๆหรือ การเฟ้นหานักเตะใหม่ที่เข้ากับทีมและเก่งมากพอเพื่อทดแทนคนเก่าที่ดีอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่ยากที่สุด เผลอๆอาจจะต้องยอมจ่ายเงินก้อนโตจนคาดไม่ถึง แถมต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงต่างๆมากมาย คำถามคือคุณพยายามต่อสัญญากับเขาให้สำเร็จมันจะไม่ดีกว่างั้นหรือ ผมไม่สนหรอกว่ารูดิเกอร์จะเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดของโลกหรือไม่ แต่เขาคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเชลซีแน่นอน คุณต้องพยายามรักษาเขาเอาไว้ให้ได้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องยอมปล่อยตัวออกไปเลยแม้แต่นิดเดียว เกรน จอห์นสันอดีตแบ็คขวาชื่อดังวิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผลว่า ถ้าจูด เบลลิงแฮมคิดย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในอนาคต ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่เหมาะสมมากกว่าเชลซีหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอน ผมกล้าพูดเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เหมาะกับจูด เบลลิงแฮมมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สมมุติว่าถ้าเขาอยากย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในอนาคตนะ เพราะทีมนี้ต่อให้มีนักเตะระดับโลกอย่างซาร่า ฟานไดค์ อลิสัน เบเกอร์คอยเป็นเสาหลัก แต่ขุมกำลังหลักพวกเขาก็ยังจัดว่าเล็กอยู่ดี เพราะไม่มีซูเปอร์สตาร์อยู่บนซุ้มม้านั่งสำรองเหมือนสโมสรเศรษฐีอื่นๆเลย นั่นคือหนึ่งเหตุผลว่าถ้าเบลลิงแฮมย้ายมาลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโอกาสลงสนาม และเขาจะค้าแข้งได้อย่างมีความสุข เพราะต่อให้เป็นตัวสำรองก็จะถูกเรียกใช้งานมากจนเกินพอแน่ๆ และด้วยปรัชญาบวกวิธีการทำงานของเจอร์เก้น คล็อป ด้วยคาแรคเตอร์ของทีมที่เหมาะสมลงตัวกับเบลลิงแฮม เขาจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปเป็นนักเตะระดับท็อปได้ในเวลาอันรวดเร็วและไกลที่สุดเท่าที่ใจคิดเลยทีเดียว แต่กลับกันสมมุติถ้าเขาเลือกย้ายไปเชลซีหรือแมนซิตี้เพราะเห็นว่าให้ค่าเหนื่อยเยอะกว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์มากกว่า ตัวเองอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย อาจลงเล่นน้อยจนน่าเศร้าแถมไม่ต้องแบกรับแรงกดดันอันหนักอึ้งเพราะค่าตัวและค่าเหนื่อยแพง รวมถึงยังต้องเจอปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ลิเวอร์พูลอาจเป็นทีมที่เล็กกว่าก็จริง แต่ไม่มีทีมไหนเหมาะกับเบลลิงแฮมไปมากกว่านี้แล้ว ไคฮาเวิร์ดตัวรุกอเนกประสงค์ของเชลซียอมรับว่าการมาถึงของลูกากูแล้วยึดหัวหอกตัวเป้าไปเลยนั้น ทำให้เขาต้องปรับตัวหา teammate รวมถึงหาวิธีการเล่นใหม่ๆ เชื่อว่าหากมีโอกาสจับทางอีกนิด ต้องฉลุยแน่นอน เมื่อซีซั่นก่อนไคฮาเวิร์ดโดนจับสลับไปเล่น playmaker เบอร์ 10 ในระบบ 3-4-2-1 หรืออาจต้องไปยืนค้ำเป็นหัวหอกตัวเป้าเลยในบางเกมที่ต้องต่อกรกับคู่แข่งยากๆ อย่างไรก็ตามพอฤดูกาลนี้ลูกากูเข้ามาเป็นหัวหอกตัวหลัก ทำให้ไคฮาเวิร์ดต้องกลับไปยืนคู่เบอร์ 10 ซึ่งไม่ว่าจะลงไปยืนตรงไหนก็หวังจะสร้างผลงานให้ดีที่สุด ทีมเราอุดมไปด้วยนักเตะเล่นเกมรุก และบางครั้งเราก็สลับตำแหน่ง บางครั้งผมก็เล่นเบอร์ 10 บางเวลาก็คือเบอร์ 9 ผมชอบเล่นแดนหน้า ก็ยืนตรงนั้นตามระบบของทีมมาบ่อยสนุกดี มันคือตำแหน่งโปรดจะเล่นตรงไหนก็ได้ และมันยิ่งยอดเยี่ยม เมื่อเล่นณจุดนี้ร่วมกับผู้เล่นดีๆของทีม เวลานี้ลูกากูอาจเป็นตัวที่กองหลังคู่แข่งทุกทีมต้องจัดการ บางครั้งล้อมหน้าล้อมหลัง 2-3 คน มันจึงเปิดโอกาสให้เรามีพื้นที่เหลือเฟือเวลาเล่นใกล้ๆกับเขา หมอนั่นเล่นกับทีมไปบ้างสักระยะ ดังนั้นมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อจับทางเขาได้ แน่นอนลูกากูคือกองหน้าชั้นยอด โดยเฉพาะ 2-3 นัดหลังแสดงออกมาชัดเจนมาก ดาวเตะวัย 22 เล่นไป 6 เกมลีกในฤดูกาลนี้ ทำได้เพียงลูกเดียวในเกมเสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 เอ็นโกโล กองเต้กองกลางตัวเก่งของเชลซีกักตัวครบตามกำหนด และกลับมาลงซ้อมกับต้นสังกัดเรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากที่พักแข้งยาวมาตั้งแต่ปลายเดือนก่อน เพราะติดเชื้อโควิด -19 กองเต้ได้รับการยืนยันเรื่องการติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 28 กันยายน ทำให้เจ้าตัวพลาดช่วยเชลซีใน 2 นัดหลังสุด รวมถึงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ที่ล่าสุดเพิ่งจะพลิกชนะเบลเยียมสุดมัน 3-2 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อวันพฤหัสที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุด ดาวเตะจอมทุ่มเทวัย 30 ได้กลับมาซ้อมที่คอปแฮมเรียบร้อย แต่เป็นการแยกซ้อมเดี่ยวส่วนตัวเท่านั้น เพราะเจ้าตัวยังไม่พร้อมที่จะลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ คาดว่ากองเต้น่าจะคืนสนามช่วยเชลซีได้ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ทัพสิงห์บลูมีคิวออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนี้ มาร์กอส อลองโซ แบ็กซ้ายวัย 30 ปีของเชลซี วางแผนย้ายกลับมาเล่นในเวทีลาลิก้าอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอล มาร์กอส อลองโซ แบ็กซ้ายทีมชาติสเปนของเชลซี เปิดเผยกับสถานีวิทยุการินาเซเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า เขาตั้งเป้าย้ายกลับมาเล่นในลีกเมืองกระทิงอีกครั้ง ก่อนจะเลิกอาชีพค้าแข้ง แต่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อลองโซย้ายจากเรอัลมาดริดมาค้าแข้งกับโบตันในปี 2010 ก่อนย้ายไปอยู่กับฟิออเรนติน่าในปี 2013 จากนั้นก็ย้ายไปเล่นกับซันเดอร์แลนด์ด้วยสัญญายืมตัวในปี 2014 จนกระทั่งเชลซีดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงหน้าร้อนปี 2016 และก็อยู่มาจนถึงปัจจุบัน ก่อนจะ retire ผมอยากมีโอกาสลงเล่นในลาลิก้า มันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ผมทำได้ดีมากในสโมสรที่ยอดเยี่ยม และต่อสู้เพื่อแชมป์รายการใหญ่ ผมยังมีสัญญาอีก 2 ปี และเราจะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต หากพิจารณาจากสถานการณ์ในสัญญาของอลองโซ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เชลซีจะปล่อยตัวแบ็กซ้ายวัย 30 ปีออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า หากไม่มีการทำข้อตกลงใหม่กับตัวนักเตะ ส่วนจุดหมายที่เป็นไปได้สำหรับเขา น่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดของเดโก ซิเมโอเน่ เปิดรายชื่อ 30 ผู้เข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ 2021 รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ 30 คนสุดท้ายได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว โดยนิตยสารฟรองฟุตบอล โดยแน่นอนได้บรรดาผู้เล่นตัวเต็งอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของไบเยิร์นมิวนิก ซึ่งหลายคน รู้สึกว่าสมควรเป็นผู้ชนะในปี 2020 ก่อนที่การลงคะแนนจะถูกยกเลิก เนื่องจากโควิด -19 ก็ติดโผมาตามคาด จอร์จินโญ่และเอ็นโกโลกองเต้สองแข้งเชลซีที่มีบทบาทสำคัญ ในการช่วยทีมคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกและนำอิตาลีไปสู่ความรุ่งโรจน์ในยูโร 2020 สำหรับรายหลัง ก็อยู่ในรายชื่อดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน เควิน เดบรอยน์ เพลย์เมเกอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกและนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน จะไม่มาติดก็คงเป็นไปไม่ได้ และสำหรับคนอื่นที่มีลุ้นไม่แพ้กันได้แก่คริสเตียโนโรนัลโดที่เคยฉายแววซุปตาในการกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกคำรบ และอดีตคู่หูอย่างคาริมเบนเซม่าที่รักษาฟอร์มเอาไว้ได้ในระดับสูงตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมากับเรอัลมาดริด โมเมดซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลแม้ฟอร์มโดยรวมของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะ drop ลงไปเล็กน้อย แต่ความอันตรายของเขากลับไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย ท้ายสุดกับซิมงเคียของเอซิมิลานที่ยิ่งกว่าแค่ผลงานในสนาม เขาเป็นผู้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับคริสเตียน อีริกเซนในศึกยูโร 2020 และปลอบประโลมภรรยาของเพื่อนร่วมชาติยามที่เธอกำลังช็อกสุดขีดอีกด้วย รายชื่อผู้เข้าชิงบัลลงดอร์ปี 2021 ริยาด มาเรสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอ็นโกโล กองเต้จากเชลซี เออร์ลิง เบลฮาเลนจากดอร์ทมุนด์ เลโอนาร์โด โบนุชชีจากยูเวนตุส เมสัน เมาท์จากเชลซี แฮร์รี่ เคนจากสเปอร์ จานลุจิ ดอนนารุม่าจากเอซีมิลานและแปแอชแชร์ คาริม เบนเซม่าจากเรอัลมาดริด ราฮีม สเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิโคโล บาเลล่าจากอินเตอร์ เลโอเนล เมสซี่จากบาร์เซโลนาและแปแอชแชร์ บรูโน่ เฟร์นันด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปดรีจากบาร์เซโลนา ลูก้า โมดริชจากเรอัลมาดริด จอร์โจ เคียเลนี่จากยูเวนตุส เควิน เดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เนย์มาร์จากแปแอสแชร์ รูเบน ดิอาสจากแมนซิตี้ เลาตาโร มาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลาน ซิมงเคียจากเอซีมิลาน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากไบเยิร์นมิวนิก จอร์จินโญ่จากเชลซี โมเมด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล